อีพ่อปะไปกินข้าว
หืม
ไปกินข้าว
กินไส
ก็พู้นแหล้วอยู่ในครัวพู้นแหล้วบ่ไปนำบ่
บ่กูว่าสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน
เอ้าเจ้าบ่กินซั้นบ่ลาบปลาอีแม่เลาเฮ็ดไว้หั้น
นะมึงว่าหยังเกาะ
ลาบปลาอีแม่เลาเฮ็ดไว้หั้นแหมเจ้าบ่กินนำบ่
เออมันเค็ม
หา แหน่ มื้อวานนี้คือว่าแซ่บอยู่ซั้น
แซ่บตั่วแม่มึงนั่งอยู่นำเนาะ
อืม
คันกูว่าบ่เค็มเลาก็สิด่ากู
อืม
คันกูว่าบ่แซ่บเลาก็สิด่ากู นะคันกูว่าบ่แซ่บเลาก็ว่าบ่แซ่บเลาก็สิด่ากู
เอาเลย อืม
กูก็กินไปซะละ
อีพ่อปะเดี๋ยวสามสอง อีพ่อปะไปกินข้าว
ไปกินไส
เอ้าก็อีแม่เลาเฮ็ดแนวกินไว้ล่ะเดะลาบปลาแหมปะ
กูสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้าบ่กินนำข้อยซั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออทำไมมันบ่ว่าหาอิหยังเกาะมันบ่ลืมหาอิหยังเกาะบ่ได้
เออแม่น อีพ่อปะสามสอง อีพ่อปะไปกินข้าว
บ่กูสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้าเจ้าบ่ไปกินนำข้อยบ่อีแม่เลาเฮ็ดลาบปลา อีพ่อปะไปกินข้าว
เออกูสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้าเจ้าบ่กินนำข้อยบ่อีแม่เลาเฮ็ดลาบปลาไว้หั้นแหมปะปะ
นะมึงว่าหยังเกาะ
ลาบปลาอีแม่เลาเฮ็ดไว้
เออกูสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้า ไปกินนำกันอุตส่าห์เลาเฮ็ดไว้หั้นน่ะ
แล้วเจ้าเป็นหยังคือบ่กินลาบปลา นะมันบ่มันเค็ม นะ สิตัดบ่ตัดละเอาสาวเดียวรถนี่
บ่ สาเดี๋ยวเด้อ อีพ่อปะไปกินข้าว
บ่กูสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอ้า เจ้าบ่กินนำข้อยซั้นบ่อีแม่เลาเฮ็ดลาบปลาไว้หั้นแหม
นะมึงว่าหยังเกาะ
ลาบปลาอีแม่เลาเฮ็ดไว้ไปกินนำกัน
เฮ้ยเค็มคือสิตายนี่
หา แหน่ มื้อวานนี่คือว่าแซ่บอยู่ซั้น
เฮ้ย เรานั่งอยู่นำเนาะ
โอ้
คันกูว่าบ่แซ่บเลาก็สิด่ากู
อืม
กูก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ
ตกลงเลาเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บนี่
เค็มคือสิตาย
เว้ย
ว่ากินข้าวกับเกลือเลย